วางให้วันนี้นะคะ บรรยากาศนอกวัดของหมู่บ้านของ อ่าชาวบ้านศาลาสนองม่วงงามของเรานะคะ อันนี้ ตรงนี้เป็นข้างหลังนะคะเป็นข้างหลัง ส่วนที่วางเจดีย์ของ อ่าผู้ที่ล่วงลับไปแล้วก็จะอยู่ ติดขอบถนนฝั่งฝั่งนู้นนะคะ เราไปบอกกล่าว เชษเรียบร้อยแล้วเนาะ ว่าวันนี้ พ่อกับพี่สาว พ่อลุนกับพี่สาวก็มา จัดการอาหารวาง สำรับกับข้าวให้กับ เชษเรียบร้อย ในบอกกล่าว ว่าให้ มารับบุญรับกุศล ด้วยกัน วันนี้วันพระใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีที่บ้านของแม่ควายจะมีการแห่เทียนเข้าพรรษา ช่วงบ่าย แต่ตอนเช้าเราก็มาตักบาตร ทำบุญตักบาตรกันก่อน อันนี้บรรยากาศดีมากเลยนะคะฝนตกทั้งคืนเลย ญาติโยมกำลังหลั่งไหลกันเข้ามาทำบุญกัน ทางเข้าวัด นี่ก็คือหอระฆัง
ฮัลโหล โลสองสามสี่ โล ชัดก่อน ฟังชัดอยู่บ่ ฮัลโหลสองสามสี่ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลสองสามสี่เออทำใจความดีเกิน
ส่วนที่เห็นนี้ก็คือห้องครัวของทางวัด
ความดีเกินพอดีก็พอดีนะครับแม่เอ้ย
นะคะ
เออแล้วก็
อันนี้ทาง ทางนี้มา
ขอสวัสดีเนาะ
อ่าที่แม่แม่
พี่น้อง
เอฟซี เห็น อ่า หลังสี
ศาลาพี่น้องบัวงามแล้วก็พี่น้องพี่น้อง
เหลืองๆนี้
แล้วก็พี่น้องวัดกระโดเนาะ
หลังคาสีเขียว
พี่น้องที่มาจาก
ตัวเรือนจะเป็นสีสีเหลืองนี่คือเมน
หลายๆที่วันนี้ก็เป็นวันสำคัญ ครับเป็นวัน
เมนกันนะคะ
อัน
แล้วส่วนหลังคาสีเขียวนู่นจะเป็นที่
สหบูชาเนาะตรงนี้ก็เป็นของพรรษา
พัก
ไหนๆก็วันนี้ก็
ศพ
พี่น้องได้มาทำบุญกัน
ศาลาพักศพ
เป็นวันที่สำคัญอีกวันหนึ่งของพระพุทธศาสนาของเราที่เป็นในครั้งเดียว ครั้งเดียวนะครับเวลาก็
เดี๋ยวแม่ควานจะพาเดินดูรอบๆวัดเนาะแต่วัดกว้างมากเลยนะกว้าง
พี่น้องท่านใดที่ มาทอดเทียน ตอนเช้า
อยู่ใน ธรรมชาติ
ก็
ทาง ทางทิศเหนือจะติดกับทุ่งนา
นำไว้ข้างหน้าเลยถ้ามีหรืออยากทอดทองที่
ทางทิศใต้จะ
ชาวบ้านแห่มาก็ได้นะครับสาวตอนเช้าก็ได้แล้วแต่
ติดกับ ป่า
สะดวกของท่านนะครับดังนั้นก็ ถ้าจะทอดตอนเช้าก็เตรียม เตรียมไว้นะครับดังนั้นก็ ที่จะพร้อมกันกับของทุกคนเลยก็ได้นะครับไม่เป็นไร
เป็นบรรยากาศรอบ
นะก็ตอนเช้านี้ก็
รอบ รอบวัด
ตักบาตรกันก่อนเนาะ วันนี้เป็นวันสำคัญเนาะตักบาตรทุกเช้า
บรรยากาศที่วัดก็ร่มรื่นอยู่นะคะ เพราะว่ามีต้นไม้หน่อใหญ่เยอะแยะมากมายไปหมด
ก็ ขออนุญาตสำคัญเนาะพี่น้องมาทำบุญกันเยอะ ช่วงเทศกาลเข้าพรรษานะครับแล้วก็ พี่น้องที่อยู่ข้างนอกก็เรียนเชิญเข้ามาเลยนะครับตอนนี้เวลา เจ็ดโมงสามสิบห้า
มุจิวันกินนะไหมไปเชิง
ก็ พี่น้องเราก็มาเรื่อยๆไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องรีบร้อน
ตอนนี้ยังทำบุญตักบาตรกันยังไม่เสร็จเลยนะคะก็ทยอยมาเรื่อยๆ
เดี๋ยวมา
ญาติโยมที่มาทำบุญด้วยกัน วันนี้รู้สึกว่าจะญาติโยมมาเยอะอยู่
Fifteen
บ่เอาให้เจ้าเอาเจ้ามั่ง
ส่วนข้างหลังของวัดจะเป็นกุฏิที่พักสงฆ์ แต่ละหลังแต่ละหลังกันนะคะ พระในวัดของเรา มีทั้งหมดอยู่ สี่รูปด้วยกันนะคะ มีสี่รูป ส่วนพระพระพุทธรูปที่เราเห็นอยู่นี้เป็น พระพุทธรูปที่ สายบุญมาจากกรุงเทพมาถวายให้ณวันวันเสาร์ที่ผ่านมานะวันเสาร์ที่ผ่านมา สาธุสาธุสาธุ วันนี้มารับบุญด้วยกันนะจ๊ะทุกท่านจ้า เดี๋ยวแม่ควานจะพาเที่ยวรอบๆวัด เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาที่จะ ถวายภัตตาหารเช้าของพระสงฆ์นะ ของพระสงฆ์ เดี๋ยวเรา ไปดู ริมถนนกัน ว่า คุณตาได้มาบอกกล่าวให้กับพ่อเชษได้รับรู้แล้วว่าวันนี้ ให้พ่อเชษมารับส่วนบุญส่วนกุศลด้วยกัน เป็นวัน ทำบุญ เข้าพรรษา ส่วนพระเจ้จะเป็น หลังสีเขียว ที่เราเห็นอยู่นี้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าวัดกันฝนตก อันนี้ตกทั้งวันเลยนะคะตกทั้งคืน อ่าถ้าถ้าถึงเวลาแห่ขอให้มีบรรยากาศแบบนี้นะคะเราจะได้อ่าทำบุญแบบไม่ร้อนกัน เราจะได้เย็นชุ่มฉ่ำ มาเอามารับบุญใหญ่ ไม่มีไม้กันสั่น วันนี้หนุ่มน้อยแฮปปี้กับสาวน้อยแฮปปี้ ไปแห่เทียนเข้าพรรษา ที่อำเภอปราสาท อำเภอปราสาทก็จังหวัดสุรินทร์ด้วยกันนี่แหละค่ะ นะ